เรื่องเล่าความรักนำเค้าโครงมาจากเรื่องจริง ชื่อตัวละครเป็นเพียงชื่อสมมุติ รูปภาพในคลิปวิดีโอสร้างด้วย เอ ไอ ไม่ใช่บุคคลและสถานที่จริง สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot คลิปเล่าเรื่องความรักในวันนี้ ขอเสนอเรื่อง ลูกรัก มะลิกับปรีชา สามีภรรยาคู่หนึ่ง มีอาชีพรับราชการครูในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ทั้งสองคนแต่งงานกันมานานหลายปี แต่ก็ไม่มีลูก พวกเขาอยากมีลูกมากๆ ไปปรึกษาหมอและทำวิธีทางการแพทย์ทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่สำเร็จ นี่เป็นวิธีการสุดท้ายที่พวกเขายังไม่เคยลองทำ พวกเขาพากันเดินทาง มุ่งสู่วัดดังแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เพื่อไปทำการขอลูก หลังจากนั้นเพียงไม่นาน มะลิผู้เป็นภรรยาก็ได้ตั้งครรภ์ พวกเขาดีใจอย่างมาก ตลอดเวลาของการตั้งครรภ์ ปรีชาผู้เป็นสามี ดูแลภรรยาเป็นอย่างดี ประคบประหงมดั่งไข่ในหิน มะลิมีความสุขมากที่สามีดูแลเอาใจใส่เธอมากเป็นพิเศษ มากกว่าตอนที่เธอไม่ได้ตั้งครรภ์ พวกเขาเฝ้ารอคอยนับวันเวลา และแล้วกำหนดเวลาครบเก้าเดือนก็มาถึง มะลิได้ให้กำเนิดเด็กผู้ชาย ลูกชายของพวกเขาน่ารักน่าชัง มีผิวขาวผมดกดำ มะลิกับปรีชา พ่อแม่มือใหม่ป้ายแดง ดีใจจนน้ำตาไหล กับความสมปรารถนาที่เหมือนได้มาดั่งฝัน พวกเขาช่วยกันเลี้ยงลูกเป็นอย่างดี แต่ทว่าลูกชายของพวกเขานั้นมีร่างกายอ่อนแอเจ็บป่วยบ่อย มะลิผู้เป็นแม่จึงเสียสละ ลาออกจากข้าราชการครู เพื่อมาเลี้ยงดูลูกชายอย่างเต็มเวลา บทบาทใหม่ของการเป็นพ่อแม่เพิ่มขึ้น แต่ดูเหมือนบทบาทของการเป็นสามีภรรยาจะลดน้อยลง พวกเขามีคำพูดที่ขัดแย้งถกเถียงกันบ่อยครั้ง เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก หลายครั้งมีปากเสียงกัน ทำให้มะลิน้อยใจ แอบไปร้องไห้ เธอท้อใจมากที่รู้สึกเหมือนว่าการเลี้ยงลูกของเธอไม่เคยถูกต้อง ไม่เคยถูกใจสามี เพราะปรีชาผู้เป็นสามี มักจะกล่าวโทษเธอเสมอ ทุกครั้งที่ลูกไม่สบาย กล่าวโทษเธอว่าเธอดูแลลูกไม่ดี และสามีของเธอก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป อาชีพครูของปรีชาสิ้นสุดการสอนตอนสี่โมงเย็น เขามักจะเดินทางกลับบ้านไม่เกินห้าโมงเย็นของทุกวัน ปรีชาเริ่มกลับถึงบ้านช้าลง บางวันกว่าจะถึงบ้านเกือบเที่ยงคืน บางครั้งก็บอกภรรยาว่าไปสังสรรค์กับเพื่อน แต่หลายๆครั้งก็ไม่ได้บอกภรรยาเลย ทุกครั้งที่เธอถามสามีถึงเรื่องนี้ สามีก็มักตอบกลับเธอด้วยคำพูดที่รุนแรง กล่าวโทษว่าเธอว่าเธอไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจ เซ้าซี้น่ารำคาญ มะลิ ทุกข์ทรมานใจกับพฤติกรรมของสามีที่เปลี่ยนแปลงไปราวฟ้ากับเหว แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะเธอไม่มีรายได้ เธอต้องรับเงินที่สามีแบ่งให้เธอใช้ในทุกเดือน ปรีชาจึงเป็นผู้มีอำนาจใหญ่ที่สุดของบ้าน เขารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทั้งเรื่องของภรรยาและลูก ดึกคืนหนึ่ง สามีของเธอกลับบ้านมาด้วยอาการเมาอย่างหนัก เขาอาละวาดโวยวาย ต่อว่าเธอที่ไม่รอเขากลับบ้าน เพราะมะลิขึ้นไปนอนกับลูกตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เหมือนคืนนี้จะเป็นคืนที่ความจริงถูกเปิดเผยจากใจสามี ปรีชา ผู้เป็นสามี พูดระบายความในใจพร้อมร้องไห้ออกมา เขาบอกว่าตั้งแต่ที่มีลูก มะลิก็ให้เวลาให้ความสนใจทั้งหมดกับลูก เขาน้อยใจ เขาอิจฉาลูก เหมือนว่าลูกแย่งความรักทั้งหมดที่เขาเคยได้รับจากภรรยาไปหมดสิ้น และเขาก็เล่าถึงเรื่องตัวเองในวัยเด็ก พ่อแม่ของเขามักจะปล่อยทิ้งเขาให้อยู่บ้านเพียงลำพัง เพราะต้องออกไปทำงาน เงินสำคัญมากกว่าเขา เขาคิดเช่นนั้น เขาไม่เคยรู้สึกเป็นคนสำคัญ ไม่เคยรู้สึกได้รับความรักที่แท้จริง โดยปราศจากเงื่อนไขใดจากพ่อแม่ พอมีความรัก มะลิเป็นเหมือนโลกทั้งใบ เป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา แต่เมื่อมีลูก ลูกชายสุดที่รัก ลูกรักกลับพรากความรักความสำคัญไปจากเขา นี่คือครั้งแรกที่มะลิได้ยินเรื่องราวในวัยเด็กของเขาเช่นนี้ เธอเข้าใจ เธอกลับเห็นใจสามี กลับมาทบทวนพฤติกรรมของตัวเองอย่างมีสติ เธอยอมรับว่าเธอเปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้นจริงๆ แม้เธออยากจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด แต่เธอก็ต้องไม่ลืม ทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีที่สุดด้วยเช่นกัน พวกเขาปรับความเข้าใจ มะลิโอบกอดและบอกสามีของเธอว่า เธอยังรักเขาเสมอ สามีมีท่าทางสบายใจที่ได้ระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมา เขาบอกว่าเขารักลูกมาก ถึงได้ยอมทำงานหนักและหาเงินเพิ่มขึ้น เขาเสียสละเพื่อครอบครัว ที่เขากลับบ้านดึก จริงๆแล้วเขารับงานพิเศษมาทำ งานเกี่ยวกับการทำวิทยานิพนธ์ช่วยอาจารย์ที่กำลังศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอก เขาไม่อยากกลับบ้านจึงนั่งทำงานจนดึกที่โรงเรียน เขาเป็นผู้ปิดประตูห้องพักครูและประตูอาคารอยู่บ่อยครั้ง พวกเขาทั้งสองคนเพียงแค่ไม่เข้าใจกัน ทั้งที่ยังมีความรักกันอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจ พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือการเลี้ยงดูลูกเป็นอย่างดี หลังจากเหตุการณ์คืนนี้ มะลิจัดการเวลาชีวิตของตัวเองใหม่ทั้งหมด เธอแบ่งเวลา เธอให้ความสำคัญกับลูก สามี และตัวเธอเอง และหลังจากคืนนั้น ปรีชามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เขาปฏิบัติดีกับภรรยา ช่วยดูแลลูกเป็นอย่างดี ปฏิบัติต่อเธอเหมือนตอนที่เธอตั้งครรภ์ ลูกชายสุดที่รักสุดดวงใจ เชื่อมโยงสายใยของสามีภรรยาคู่นี้ ให้กลับมารักและเห็นคุณค่าในความรู้สึกของกันและกันมากกว่าเดิม เรื่องเล่าความรักนี้ให้ข้อคิดที่ดี คู่รักคู่ชีวิต การเป็นสามีภรรยาควรต้องสื่อสารกันให้เข้าใจ การประชดประชัน เก็บกดความรู้สึกเอาไว้ภายในใจ และปล่อยให้อีกฝ่ายคิดและเข้าใจไปเอง ไม่เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ มีแต่จะบั่นทอนกำลังใจ และอาจทำให้ความรักลดน้อยลง แม่หมอขอจบ เรื่องเล่าความรักแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังในรัก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ